น นะให้เจ้าเป็นคู่คล้องอยู่สวรรค์สั้นฟ้าอย่าได้มีทิมฟ้าคือจังดอกโตอายให้เจ้าเป็นคู่แก้วดังกิ่งทองใบโยก
บางเทื่อ
อย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย
เรื่องบ่ทันได้เกิด อย่าเพิ่งคิดไปก่อน
มาเยอะ ควัน เอ้ย อายว่ามีเงินคำกำแก้วดอกลาบ่ได้ขี่สร้างงาคือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูตรผูกไทยคือจังเขา ก็อายมันคนสัวมือของอายมีไว้ถ้าขีดจะสูบบ่คือมือของเขามีไว้ถ้ากอดเจ้า กันสิเอาอายไปเปรียบเทียบกับเขาอายก็เป็นคนสัวเบิดปี เบิดปี
มีหยังเว้า ระบายซะหน่อยเอ้ย
คนจนคนทุกข์คนยากอย่างผม คือสิบ่มีโอกาสได้พ้อกับฮักแท้เนาะมหา ผมฮู้ เขารวย ผมจน มหาเคยจนเคยทุกข์เคยยากบ่
ให้เจ้าเป็นผู้คล้อง
ก็ทีนี้มาบวชเขาตอนนี้ที่
สั้นฟ้าอย่าได้มีทิมป่าคือจังดอก
ผมฮู้
อาย
ว่าหน้าตาผมดี
แก้วดังกิ่งทองใบ
แต่ความจนความทุกข์ความยากมันมาแทรกซ้อนผมซื่อๆ
อย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย
มหาเคยหน้าตาดีบ่
เคย
ควัน
ตอนเราอายุสิบห้า มาทำงานยงเจทำงานก่อสร้าง ปันจันตีนาโป๊ะ
ให้เจ้าเป็นผู้คล้องอยู่ดอกผีป่าซา
หนาหัก ถึงเป็นแบบนี้ เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายแบบบ่ได้แล้ว
ป่ามีแต่แนวพวงย่างไปใส่มาใส่มีแต่คนทวงอย่าได้มีความทุกข์คือจังอา
เลยมาบวชนี่แหละ ผู้ใดปลอดภัยวะ เฮ้ย หน่อยเอ้ย ความหักเนี่ย
สาธุ
มันบ่มีความทุกข์ความรวยความจนดอก ทุกอย่างน่ะ
อายนะแม่
มันอยู่ทางใน
หัวนมบ่
มีเงินคำกำแก้วดอกลา
หาทางใส่มึงเอ้ย อีด่ามานะยักหน่อยมันก็ไป ตัวตีบตัวแดน
พิซซ่าใส่สูตรผูกไทยเพื่อจังเขา ก็อายมันคนสัวเมื่อคงอายมีไว้ถ้าขีดจะสูบบ่คือมือของเขามีไว้ถ้ากอดเจ้า กันสิเอาอายไปเปรียบเทียบกับเขาอายก็เป็นคนสัวเบิดปี